เพื่อนๆวันนี้อยู่ที่ห้างสรรพสินค้านะครับ วันนี้จะมาลองทานก๋วยเตี๋ยวเรือพระนครนะครับอนุสาวรีย์ชัย เดี๋ยวเราเข้าไปสั่งกันเลยครับ เมนูมาแล้วครับมีอะไรน่าสนใจเดี๋ยว เอาเลยด้วยกันชามเล็กมีบะหมี่ไหม เอาบะหมี่หมู แล้วก็เส้นเล็กหมู แล้วเส้นหมี่หมู ครับ3 ชาม
ชามเล็กใช่ไหมคะ
ใช่ครับ เราสั่งชามเล็กนะครับ นี้นอกจากก๋วยเตี๋ยวนะครับเขาก็จะมีอย่างอื่นด้วยนะครับ พวกเครื่องเคียง ก็ในราคาเท่านี้ ที่โต๊ะเขาก็จะมีขนมถ้วยให้นะครับ คู่หนึ่ง ถ้าใครชอบนี่ก็ได้เลยนะครับถ้วย ครับ นี่มาแล้วนะครับ3 ชาม ชามแรกครับที่เราสั่งไปก็นี้จะเป็น บะหมี่ครับบะหมี่หมูนี่หน้าตาแบบนี้ อันนี้เป็นเส้นเล็กหมู ครับ แล้วก็เป็น เส้นหมี่หมู เดี๋ยวนี้มาดูชามแรกกันครับชามแรกเป็นบะหมี่ นี่ครับบะหมี่หมู เส้นก็ ออกเส้นกลมนะครับเป็นบะหมี่เส้นกลม ก็จะมีลูกชิ้น แล้วก็หมูนะชามแรก น้ำซุปก็จะ มีนะครับ ก็จะมาแบบข้น ปรุงรสเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็มาแบบแซ่บเลย ชามแรก ชามที่สองนี่เส้นเล็ก ครับ ถ้าเป็นเส้นเล็กก็จะออก ก็เหมือนกันนะครับเป็นหมูเหมือนกันก็มีลูกชิ้น แล้วก็หมูมา น้ำซุปก็ มาเข้มข้นเช่นเดิมครับเพราะว่าอันนี้เราสั่งในรสชาติเดียวน้ำซุป อันนี้เป็นชามที่3นะครับวันนี้ลอง3เส้นเลยก็เป็น เส้นหมี่ครับเส้นหมี่ ก็เหมือนกันนะครับมีลูกชิ้นมีหมู น้ำก็จะมาเข้มข้นเหมือนกัน นะครับแล้วนี่ก็คือ ก๋วยเตี๋ยว เรือนะครับ พระนคร อยู่ปากน้ำก็ทานได้นะครับ ก๋วยเตี๋ยวเรือพระนครอนุสาวรีย์ชัย นี่ครับ นะครับ3ชามใช้เวลาไป3นาทีในการ ทานนะครับก๋วยเตี๋ยว3ชามใช้เวลา3นาทีในการทานครับ
9 โมง เดี๋ยวเนี่ย